เนื้อหานี้นะไปแปลเอาเองนะ
Equal sisters who ruled together and created harmony for all the land.
เครดิตข้างล่าง เครดิต เครดิตมัน มาอยู่แล้วอะ
But as time went on, the younger sister became resentful. The ponies relished and played in her elder sister's daylight, but shunned and slept through her beautiful night.
นี่คือเกม My Little Pony
One fateful day, the younger unicorn refused to lower the moon to make way for the dawn and vowed that she would shroud the land in eternal night. As punishment, she was locked away in the moon forever. But it was prophesied on the longest day of the thousandth year, the stars would aid in her escape. Now, Nightmare Moon is free again and has spread the night throughout Ponyville, capturing most of its residents in the darkness of nighttime.
เสร็จยังเนี่ย
Luckily,
เครดิต
Twilight Sparkle was able to escape.
เสร็จ ยังเสร็จยัง
It's up to Twilight Sparkle and her friends to free Ponyville from Nightmare Moon's grasp and bring light and friendship back to the land.
โอ้สบาย ไลท์ ทีเกมจะเริ่มแล้วอีกสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เริ่มใช่เออทำไม My Little Pony มันดูมันดูน่ากลัวจังอะทำไมมินทำไม My Little Pony ตรงนี้มันน่ากลัวจัง My Little Pony หุ่นนี่นะโอเครอโหลดอาจจะไปตอนโหลดเสร็จเลยนะถ้ามีช่วงอะไรที่จะโหลดเสร็จเดี๋ยวเอามาให้เลยโอเคให้เพิ่มมีอีกหกร้อยบาทแค่เพิ่มมาอีกหกร้อยหกสิบเอ็ดบาทไม่ใช่แค่เพิ่มไปหกร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ได้จบหกสิบเปอร์เซ็นต์จบขอขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะจะเสร็จแล้วครับผมอีกหน่อยครับผมจะเสร็จแล้วครับผมอีกหนึ่งอีกนิดนึงนะเนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเท่านั้นเร็ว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเอออย่าหยุดนี้สิอีกเปอร์เซ็นต์เดียวเข้าเลยโอเคโอเคอันนี้เป็นโหลดไวๆไม่ต้องไม่ต้องตัดนะโหลดไวๆเชิญมาเข้าสู่สวน My Little Pony ไม่ใช่ชาย โอเค
Oh no! Where did every pony go? What happened to Ponyville?
โอ้ อ่านมานะ อ่านนะ อ่านให้ฟังนะ อ่ะอ่ะอ่ะอ่านนะ อ่ะ จะปล่อยทิ้งไว้นะ โอเค
Nightmare Moon has returned, and she's covered Ponyville in the darkness of night.
อ่ะ จะปล่อยทิ้งไว้ให้อ่านนะ ปล่อยยังนะ
This is terrible! What are we gonna do?
อ่ะ จะปล่อยทิ้งไว้ให้อ่านนะ อ่านพอยัง
We need to restore the town and gather the elements of harmony.
อ่ะ อันนี้จะปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งนาที อ่ะ โอเค โอเค ปล่อยให้อ่านนะ
Let's do this.
I think I see another pony coming!
ฉันว่าฉันเห็น ขออ่านเอาฉันไม่ใช่ฉัน ฉันว่าฉันเห็น ฉันว่าฉันเห็น ไพหรือโพยโพโอโพไพหรือโพไพ นี้อีกตัวกำลังมานะ
It's Bon Bon!
Spike.
ข้ามข้ามไม่ต้องอ่านนะ
Okie dokie!
แล้วเราเลื่อนอะไรไม่ได้เหรอ
Move Bon Bon's home to where you want and set it down to build it.
เออว่าไงวันนี้ชื่ออะไรอ่ะจำได้แต่ชวายไลท์จำได้แต่ทวายไลท์ดัมบูเดสมาตัวหนึ่งอ่ะให้อ่านนะเมื่อกี้ไม่ได้ให้อ่านลืมลืมอืมอ่ะอันนะอืมนะเลื่อนอะไรได้ไหมอ่ะน่าน่าเสียดายเลื่อนอะไรไม่ได้เลยอ่ะอะไรอ่าโอเคเคฟรีปุ๊บเอามาเอามาอะไร
Okay, first things first. We'll need some way to make some food.
อ่ะ โอเค แต่ แต่โอเค แต่สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เราต้องหาทางทาง อะไรไม่รู้ไปอ่านเอาเองนะ อาหาร ก่อนนะ หาทางไปกิน ไปกินเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องอย่างเงี้ย จะอ่ะจะอาจไปกินอาหารก่อนนะ โอเคนะ โอเคไปอ่านเอาเองนะ
Hmm. How about a windmill?
อื ม สร้างโรง สร้าง อืม สร้างโรงสีดีไหมนะ อะไรครับพี่ อู้อะไร
Okie dokie.
ร้านค้า เชฟ
You've got the windmill. Move it to where you want. Pony houses and shops produce. Hey, check it out. The windmill's made grain.
เอาไม่ต้องอ่านแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ
Nice work, Twilight.
เออเออเออไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาอย่า
Yes, ma'am. Uh-huh.
ทำอะไรอะโยน ชึบ ชึบ โยน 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 เอา เอาล่วง โยน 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 โอเค
Wow, Twilight.
รู้อย่าอ๋อ จะทำของเพิ่ม เมื่อไหร่มันจะหยุดสอนสักที
What is this?
เออ เออ ไม่ต้อง
Time to
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
Twilight
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
The darkness.
เงียบ เงียบ
Use my magic to drag her back.
เงียบ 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 ไม่ต้องพูดออกมา ให้กดอะไรใช่ไหมเว้ย
Yes, ma'am. You never find out.
เอา
She's gone.
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ เข้าใจบ่ไม่ต้องพูดมาก อีก จะโก จะกดนะห่วย จะสอนได้บ่ อย่าสอนได้บอ เข้าใจบอ อย่าสอน อย่าสอน คืออย่าสอน อย่าสอน อย่าสอน จะกดของตัวเอง เอ้ย มันเป็นไรเนี่ย อ้าว เออ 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 รู้แล้ว
Okay.
ไม่ต้องพูด แหม ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมากดิ เฮ้ย ตั้งตรงนี้เลย ชึบชึบ ชึบ ชึบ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  ระหว่างนี้ก็จะ ซื้อของอะไรไปก่อนนะนะ ต้องต้องไปตรงนี้แล้วกัน โอเคเก็บมา
Friendship is magic.
อ้าว ตัวละครเสร็จแล้ว ซื้อนี่มันตั้งหน่อยดิ ซื้อนี่มาตั้งตรง ตรง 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 ตรงไหน ตรงนี้ ตั้ง เราจะดูช่างทำงานอย่างเคร่งครัด เหมือนจะไม่มีตังค์ค่ะ เอามา เอาแล้วทำยังไง บังคับยังไงอ่ะ เอาบังคับยังไงล่ะเพ่ บังคับยังไงแต่คุณเพ่นะบังคับยังไงคุณเพ่ ไป เอาไหม โอ้ยปากปองปากไม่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 ปากปองปากเปล่าอะไรไม่ดู
ในที่
จะเล่นเกมไม่ อะไรอะ โอเค ลดราคางั้นเหรอ ชึบชึบ อะไร โอเคก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ อาจจะมีหัวร้อนเป็นบางคราวนะจ๊ะ โอเคเก็บมา เก็บมาให้หมด อาจจะมีหัวร้อนเป็นบางคราวนะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ บ๊ายบาย